จง ชดเชยกับกรรมที่น้องโจ้ได้รับในครั้งนี้ด้วยเถิดขอให้ได้เจอร่างน้องนะครับเอาน้องกลับบ้านให้คืนสู่ครอบครัวให้ได้นะครับ ตอนนี้ปล่อย ไหลตามน้ำมาแล้วนะครับ นักดำ ลงใต้ ผิวน้ำ ตอนนี้กำลัง ไหลตามน้ำ ไหลตามน้ำมาแล้วนะครับ มีเรือเซฟตี้ นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ควบคุมเชือกพิกัดตอนนี้นะครับพิกัดได้นะรอบนี้จากจากการถือเชือกอยู่นะครับผมว่า น่าจะ โอเค นะครับทุกคน รอบนี้ผมว่าน่าจะตรงพิกัดนะครับ โอเค รอบนี้ตรงพิกัดนะนักดำอยู่ใน ในพิกัด ที่ สงสัยนะครับ อยู่ในพิกัดที่สงสัยครับ นะดูน้ำแรงนะครับเชือก เชือกผู้ควบคุมบนเรือกับนักดำนี่ตึงแบบนะครับ มันเป็นเป็นเป็นโคกนะครับเป็นเป็นเป็นเนินเนินดินอยู่ที่ใต้น้ำนะครับ ในเครื่องสแกนบอกว่านักดำน้ำอยู่ บนเนินนะครับอยู่ตรงเนินกำลังข้ามเนิน แล้วก็จะลงป่าเป็นเป็นเป็นต้นไม้นะครับลงไปก็จะเจอกลุ่มต้นไม้ใต้น้ำ หลุดออกมาแล้วครับ หลุดออกมาแล้วครับ นี่ครับไหลหลุดออกไปแล้วนะครับตอนนี้ หลุดไปตรงโน้นแล้วนะครับ นักดำมาอยู่ตรงเวิ้งนี้แล้วนะครับ หลุดเข้ามาในเวิ้ง ฟองอากาศเข้ามาอยู่ในเวิ้งนี้แล้วครับ ครับผม
จ้าพี่ยอดตอนนี้อยู่จังหวัดไหนคะพี่
อยู่นครสวรรค์ครับ
อ๋อนครสวรรค์หนักเลยใช่ไหมพี่
เอ่อเปล่าครับตอนนี้มาช่วยน้องค้นหา
อ๋อ
นักนักดำน้ำที่สูญหายไปครับ
อ๋อพี่พี่ยอดสุโขทัยไม่มีแล้วใช่ไหมพี่
สุโขทัยก็ยังมีอ่ะแต่มันเริ่มน่าจะจะ
น้ำลงมาเปิดแล้ว
น้ำค่อยๆลงครับค่อยๆลดลงแล้ว
อ๋อ โอเคแต่แล้วเป็นไงเจอไหมพี่
กำลังยังพยายามค้นหากันอยู่ครับ วันนี้เป็นวันที่สาม
อ๋อ โอ้ยสามวันแล้วเนาะ
ครับ
โอเคสู้ๆนะพี่นะ
โอเคครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ใครอ่ะ
พิกัดพิกัดที่ค้นหายังยืนยันเป็นหมายเดิมถูกไหม
นักดำไปนู่นแล้วนะหลุดตามน้ำไปนู่นแล้ว
ใช่พี่ไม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 ่อย่างก็ให้กระตุกขึ้นหน่อยก็ได้มั้งพี่
เจมเจมไม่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 ยังไม่ต้องเอาขึ้นให้ไหลไปตรงพิกัดสองเลยมันใกล้ถึงพิกัดสองแล้วเนี่ย
อืม อืม เรือเรือซาวเรือเรือซาวเดอร์ตามนักดำเห็น อ่าเห็นพิกัด นี่ครับ อ่านี่ครับนี่ครับอ่าตอนนี้ตอนนี้ ก็คือ เรือซาวเนี่ยเห็นเห็นนักดำอยู่ใต้น้ำ เห็นภาพอยู่ใต้น้ำนะครับว่านักดำสองคนเนี่ย เดินบนเนินที่สองแล้วกำลังจะลงเนินแล้วก็ไปพิกัดที่เรือซาวเห็นวัตถุต้องสงสัยในพิกัดที่สองไปตามทิศทางของน้ำเลยนะครับก็ใดๆนี้ถือว่าอย่างน้อยก็คือได้ตรวจสอบพิสูจน์ทราบถึงสองจุดเลย นะครับ ถือว่าใดที่สองนี่และทุกคนดูนะระยะทางไกลแล้วเป็นร้อยเป็นร้อยเมตรเลยนะจากจุดที่ปล่อยตัวนะครับทุกคนดูปล่อยตัวตั้งแต่ตรงนู้นแล้วก็ไหลตามน้ำเนี่ย นักดำเดินเดินใต้น้ำถูกถูกมาตามกระแสน้ำครับก็คือใต้ น้ำไปเรื่อยๆนะเจอทุกสิ่งทุกอย่างที่ใต้น้ำ ถือว่าอันตรายนะครับจริงๆแล้วถ้า ไม่ไม่ได้เป็นการ ค้นหาสิ่งที่พวกเรา มุ่งหมายกันเนี่ยเราก็คงไม่เสี่ยงกันนะครับ สิ่งแรกเลยก็เป็นการช่วยเหลือประชาชนเป็นระดับแรกนะครับแต่อันนี้ก็คือเป็นการ ร่วมกันค้นหาพี่น้องกู้ภัยที่สูญหายไปมันยิ่งพวกเราก็ยิ่งอยากที่จะ พบเป้าหมายไวๆนะครับ อยากจะให้ได้พบร่างของน้องโจ้ไวๆนะครับ ยอดกลับกรุงเทพวันไหนน่าจะอีกสักวันสองวันนะ ตอนนี้นะครับแรงน้ำก็นู่นน่ะ
จำระหว่าง สั่งให้ขึ้นนะ เช็คเช็คพายน้ำเช็คพายน้ำ
รอบนี้ลงไปเกือบสิบนาทีนะครับ รอบนี้นักดำลงไปเกือบสิบนาทีแล้วนะครับ ระยะทางเป็นกว่าร้อยเมตรเลยนะครับ
อ่านครสวรรค์ครับนครสวรรค์ครับทีมที่นครสวรรค์ครับ อ่ามาสามวันนี้แล้วครับพอดีเป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์ครับ เพื่อนร่วมอุดมการณ์เข้าไปด้วยกัน
นี่ขนาดกลางวันนะหาพายน้ำโคตรยากเลย
อ่า บางท่านบางท่านอาจ บางท่านอาจจะไม่
น้ำมันแดงน้ำมันแดงมันเลยมองยากนิดนึง
รู้ข้อมูลนะครับ เดี๋ยวแจ้งข้อมูลให้คร่าวๆใหม่อีกรอบนึงนะครับพอดี แจ้งข้อมูลให้ทราบใหม่อีกรอบนึงนะครับ ดีเนาะอ่ามีรถประชาชนนะครับ
มองอากาศท้ายเรือลำเหลืองเรือรบ
ไม่ได้ใส่เกียร์ว่างนะครับไม่ได้ใส่เกียร์ว่างเอ้ยใส่เกียร์ว่างไว้นะครับไม่ได้ล็อกเบรกไว้ไม่ได้ดึงเบรกมือนะครับ
ดูดูลำเรือรบ
แล้วลื่นไหลลงน้ำนะครับแล้วพอดีน้องครับ น้องทีม เจ้าหน้าที่ดำน้ำของ ทีมนครสวรรค์นะครับได้ลงไปดำเพื่อหา รถนะครับเพื่อที่จะเก็บ กู้รถขึ้นมานะครับแล้ว ช่วงนี้น้องได้สูญหายภายในน้ำนะครับเป็นเวลาสามวันแล้ว
หายไปละ แล้วตรงนี้อะไรอ่ะ
พี่ยอดครับนี่เราจากจากจากจุดที่เราลงนู้นมานี่ประมาณกี่กิโล
ประมาณหนึ่งกิโลครับ
กิโลกว่า
จุดจุดที่พบรถประมาณหนึ่งกิโลครับ
อ่าจากจุดนะครับจากจุดที่พบรถเมื่อวานนะครับที่ได้เก็บกู้ซากรถขึ้นนะครับอ่า ณตอนนี้มายันจุดนี้นะครับที่ตอนนี้ ที่ต้องสงสัยนะครับ ประมาณกิโล กว่าครับ
ไปไกลมากเลยนะครับตอนนี้คือไหลไปไกลมากเลย
ชุดดำบางว่าไงชุดดำบาง เย็นขึ้นมาอีกรอบนึงบ้าง
ขึ้นแล้วตัวนึงขึ้นแล้วตัวนึงสองตัวแล้ว
โอเค นักดำขึ้นมาแล้วนะครับโอ้โห ก็ลุ้นไปด้วยเลยนะครับพอกระแสน้ำแบบนี้นะครับทุกคน พอกระแสน้ำแรงๆแบบนี้ตราบใดก็ตามนะนัก
โลขึ้นแล้วนะเดี๋ยวเช็คอากาศแป๊บนึงเดี๋ยวขอช้อนขึ้นเรือกันก่อน
โอเค สอง นักดำทั้งสองตัวขึ้น สิบสี่ศูนย์เก้านนะครับสิบสี่ศูนย์เก้านักดำทั้งสองคนขึ้นปลอดภัยครับ ก็กระแสน้ำแรงมากเลยก็แป๊บเดียวเองนะครับซัดผ่านไปนู่นเลย โอกาสเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับน้องอาจจะติดอยู่กับ สิ่งใด ใต้น้ำ ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่า น้อง หลุดไปจากทีม กับ อุปกรณ์ที่อยู่ ในตัวนะครับมีทั้งเสื้อ ซี บี มีถังอากาศนะครับเสื้อ ซี บี ก็จะมีสาย regulator ที่สองเส้นนะครับมีสาย regulator สองเส้นมีมิเตอร์สายมิเตอร์วัดเกวัดแรงดัน อีกเส้นหนึ่งนะครับ ลองนึกดูนะครับสภาพของเสื้อ ซี บี ที่ใส่อยู่เนี่ยมันจะมีถังอากาศที่อยู่ข้างหลังของน้องนะครับและในตัวยังมี weight ถ่วงน้ำหนักอีกสี่ก้อน นะครับแล้วก็น้องเอา tow bag ลงไปด้วยเอาอุปกรณ์ที่จะเตรียมไป ส่งพิกัดหาก พบรถ นะครับเพราะเป็นในการไปดำค้นหาของทีมกู้ภัยนครสวรรค์ในวันแรกเนี่ยคือมีรถประชาชนตกลงไปในเจ้าพระยานะครับ
ตอนสามแปด โค้ดร้อยห้าสิบม็อกหนึ่งร้อยโค้ดร้อยห้าสิบม็อกหนึ่งร้อย
ยังยัง ยังไม่เจอครับยังไม่เจอครับ
อากาศเหลือ
แค่ จุดต้อง
อากาศนักดำเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบคนหนึ่งแล้วก็หนึ่งร้อยคนหนึ่งครับ
เอ่อเอ่อนักดำนักดำกับทีมจาวประเมินประเมินหน้างานทั้งสองจุดเลยนะครับ ถ้ากระแสน้ำความเสี่ยงมี เดี๋ยวแจ้งยกเลิกทั้งสองหมายเลยก็ได้นะ
เดี๋ยวให้ นักดำขึ้นมาให้ข้อมูลกับเรือซาวเดอร์นะครับ แล้วประกอบกันว่าระหว่าง การลงไปในสองรอบเนี่ยนะครับ มีผล มากน้อยแค่ไหน เทียบกับความเสี่ยงอุปสรรคความเสี่ยงเดี๋ยวให้นักดำและทีมเรือซาวเดอร์ประเมินร่วมกันนะครับหากไม่ปลอดภัยนะครับเสี่ยงเกินไป ก็จะยกเลิกภารกิจนี้ชั่วคราวก่อนนะครับ จะเห็นนะครับว่าเรือ กู้ภัยของร่วมกตัญญูที่วิ่งมาเนี่ยเครื่องยนต์สี่สิบแรง ตอนนี้โต้คลื่นนะครับสวนแรง กระแสของน้ำเนี่ยขึ้นมา เรือดำตัวนี้เครื่องยนต์สี่สิบแรงนะครับ
ขนาดกำลังดีๆนะพี่
อืม น้ำมันแรงนะครับน้ำแรงมาก
ถูกถูกน้ำแรงมากครับ
เดี๋ยวดูหกสิบนะครับเดี๋ยวดูตัวหกสิบ เมื่อกี้เป็นเรือดำตัวสี่สิบแรงนะครับ
มันจะเป็นตรงเนี้ยครับ มันเป็นเหมือนทาง
เกิดอะไรครับพี่ยอดหนูเพิ่งเข้ามา
โค้งเสร็จแล้วก็โค้งตรงมันจะเป็นเหมือนโค้ง
คือตอนนี้ ผมยังพาทุกคนอยู่ที่ อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับในอำเภอพยุหคีรี พื้นที่ตำบลยางขาวนะครับ ก่อนหน้านี้วันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะครับย้อนกลับไปเมื่อ สามวันที่ผ่านมา ในพื้นที่ตำบลยางขาวอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยมีเหตุการณ์คือประชาชนน่ะ บ้านอยู่ริมเจ้าพระยานะครับ เป็นอุบัติเหตุนะครับเป็นอุบัติเหตุก็คือประชาชนลืมใส่เบรกมือจอดรถไว้ ริมเจ้าพระยาแล้วรถเนี่ยเกิด เป็นเป็นคงเป็นพื้นที่ต่างระดับนะครับ รถคันดังกล่าวก็ไหลลงไปในเจ้าพระยา แล้วก็จมหายไปนะครับไม่ได้มีคนติดอยู่ในรถนะครับ เป็น รถยนต์รถกระบะครับรถกระบะ ยี่ห้ออีซูซุ จอด จอดอยู่นะครับแล้วก็คงจะลืมใส่เบรกมือนะครับ จมลงไปในเจ้าพระยาพื้นที่ของพี่น้องกู้ภัย นครสวรรค์นะครับเป็นพื้นที่รับผิดชอบของกู้ภัยนครสวรรค์ มูลนิธิเจ้าพ่อกวนอูนะครับก็ส่งนักประดาน้ำมาช่วยเหลือประชาชนในการ งมค้นหารถนะครับ ในภารกิจ หลักแรกเนี่ยก็คือ ทีมมูลนิธิเจ้าพ่อกวนอูกู้ภัยนครสวรรค์ส่งนักประดาน้ำมาช่วยเหลือประชาชนในการงมค้นหารถ แต่ เกิดเหตุการณ์
เดี๋ยว ลองหาข้อมูลคุยข้อสรุปไปแล้วยังไงแจ้งให้ทราบด้วยนะ
เกิด เหตุซ้ำซ้อนนะครับก็คือหนึ่งในกู้ภัยหนึ่งในสี่นะครับหนึ่งในสี่ของ อ่าทีมกู้ภัย นครสวรรค์เนี่ย หายไป จากทีมหนึ่งนายนะครับคือลงไปสี่ขึ้นมาได้สาม นะครับก็ จึงมีการประสานงานไปยังหน่วยงานพี่น้องกู้ภัยที่มีอุปกรณ์กู้ภัยทางน้ำที่มีเรือสาวค้นหามีอุปกรณ์กู้ภัยทางน้ำมาร่วมกันปฏิบัติการค้นหาวันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะครับ น้องโจ้เป็น เจ้าหน้าที่มูลนิธิ เจ้าพ่อกวนอู นะครับกู้ภัยนครสวรรค์รหัสกู้ภัยแปด สองห้า น้องโจ้จะอายุยี่สิบห้าเต็มในวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนี้นะครับ วันที่สิบเจ็ดตุลาคมนี้จะ น้องโจ้จะอายุยี่สิบห้าปีเต็ม เมื่อคืนนี้ตอนยกรถขึ้นมานะครับทะเบียนรถคือ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดก็ทำให้หลายคนนั้น ถึงกับ ขนลุกนะเพราะว่ามันเป็นความบังเอิญที่ น่าตกใจมากตอนนี้ทีมปฏิบัติน่าจะ ทีมนักดำ พักก่อนหรือว่าจะลงปฏิบัติอีกรอบครับ
ครับครับอากาศเหลือร้อยครับ
โอเค อ่ะ นั้นเดี๋ยวเราปล่อยให้เรือ sounder สแกนซ้ำเพิ่มนะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับ วันนี้ เมื่อวานนี้เรามีเรือ sounder จาก เรือสแกนค้นหาวัตถุใต้น้ำจาก กู้ภัยฉะเชิงเทรา ทาง กู้ภัยฉะเชิงเทรามี มูลนิธิ จาก ระยองนะทีมปลวกแดงระยองแล้วก็วันนี้ อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู